สวัสดีครับ มื้อนี้เบ็ดบ่ถืกครับ <coughs> พากันมายามมองครับ นี่ ใส่มองไว้หลังหนึ่งครับ อันนั้นพุ่น มองน้ำตื้นครับ มองถี่ ยามเลยครับ นี่ ดิ้นๆ อยู่ครับนี่ กู้เลยครับ กู้นำกัน โอ้ มีปลาครับ นี่ สิบ่พอได้ปิ้งอยู่บ่ กู้มองนำกันครับ เป็นมองทะ เอ้ย มองถี่เด้อครับ ใส่น้ำตื้นๆ ถูกน้อยเดียว ถูกมื้อละ 10 โตก็ยังดีครับ นี่ครับ เป็นปลาขาว มันถืกบ่หลายดอก ปลาขาว โอ้ อันนั้นปลาหยัง ปลาขะแยงมัน เป็นปลาขะแยงครับ พุ้น ไกลๆ พุ้น นี่ปลาขาวครับนี่ กู้ครับ นี่ครับ ปลากระแยง ตายแล้วปลากระแยง แล้วแต่มื้อเลยครับ บางมื้อก็ถืก บางมื้อก็บ่ถืก ปลาวันนี้บ่ได้จักโตเลยครับ ปลาเบ็ด นี่ครับ ข้างล่างถืกอยู่ครับ บ่ได้ปลาเบ็ดก็ยามมองเอา นี่ปลาขาวใหญ่ครับ เดี๋ยวบ่หลายก็ถือว่าได้อยู่ครับ พุ่นครับ ได้อีกครึ่งหนึ่งไปพุ่นครับบัดนี้ เห็นติดอยู่เด้อครับ ทางพุ่น ทางพุ่นติดหลายครับ ดิ้นหลายพุ่น สั่นแหน่เด้อครับจักหน่อยบ่มีคนถ่ายให้ครับ ให้เห็นบรรยากาศกู้มองไปนำกันนี่ ปลาติดครับ ลุ้นไปนำกันครับว่ามันติดหลายปานใดดู อู้ มึงนี่คือเลิก เดี๋ยว โอ้ ของ ลบบวกกันครับ น้ำลึก นี่ครับปลา ว่าได้ปิ้งอยู่ได้ผมว่า ข้างล่างก็มีอยู่ ปุ่นอยู่ปุ่นอีกสองตัวสามตัวติดหอดงูบ่นี่ ตัวซ้ำพร้อมดินแห้ง งูมากินปลาเนาะ ชัดเจนเลยนะ อันปลาถึกสองตัว ข้างหน้าผมก็มีครับ งูปลา กูมองนำกันครับ นี่ครับงูปลา เดี๋ยวออกแก่ข้าวกันนะครับ ออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ปลาสองตัวมันมารุมกินปลาครับ อย่ากู้กันต่อครับ มือใหม่ มือใหม่ นี่ครับปลา โอ้ ข้างเทิงก็ติดอยู่ ผลตายแล้ว นี่ครับตัวหนึ่ง ปลาขาวน้อยครับ มองทีก็ได้ปลาตัวน้อยแล้วครับ ติดอยู่ครับห่างๆ เดี๋ยวเราก็จะไปปลดอยู่บ้านนะมันครับ <coughs> นี่ตัวหนึ่งติดจนตายแล้ว นี่ครับ มื้อนี้ก็สิประมาณนี้ครับ ปลาเบ็ดก็บ่ถืก ได้แต่ปลามองครับ สัก 10 กว่าตัวนี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งยามปลดแล้วกันครับ อยู่บ้านครับ เลย นี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮายามหน้าแล้งครับ บ้านเฮา ทุ่งนาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ ใกล้เดี๋ยวหว่านข้าวแล้ว แล้วเฮาก็ นี่ครับ หากินตามประสาบ้านๆ ของเฮา บ้านเฮาก็อยู่พู้นครับ อยู่ใกล้ๆ ทุ่งนาเลยครับ ขี่รถมาแป๊บเดียว ปกติถ้าสิแล่นก็ได้แต่เมื่อย <laughs> เขาแล่นออกกำลังกายหลายอยู่ครับ นี่ครับ เฮาก็ลงไปใส่เอาสิ ยามน้ำมันบ่หลายปานใด ให้ชมบรรยากาศ ทุ่งนายามหน้าแล้ง พุ่นครับ บ้านเฮาอยู่พู้น หม้องกองเฟียงสามกองสี่กอง นี่ครับบ้านเฮา นี่ครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านเลยครับครับปลาเฮา เฮาสิปลดเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด นี่มีปลานี่นำครับ ปลาลากกล้วยปลาเสียบธงอยู่นี่เรียกปลาเสียบธงครับ ปลาขาว นี่ปลาขาวเฮา ได้10กว่าตัวอยู่เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันตอนปลดแล้วครับว่าสิได้หลายปานใด เบิดมาปลดเบิด ปลดปลาเร็ว ปลดปลา ปลดเป็นบ่
โอ้ย
ปลาปากแหลมด้วยนี่
เพราะแต่ว่าแต่มันคือขึ้นเป็นโตหน่อยวะจาน
เฮ้ย
เฮ้ยให้เบิ่งให้เบิ่งเอามาเบิ่งดู โชว์ปลาดิโชว์ปลามันเป็นตัวจั่งใด โอ้ปลาหากล้วยไปเอาไปไว้ปลดต่อบัดนี้
เพราะแต่ไอ้ว่าสิกดเป็นตัวใหญ่มันกดเป็นตัวหน่อยไหมจานบ่เข้าใจ
ไปกดใหม่ก็ได้จ้ะ
ปลาแปลกประหลาดเห็นเนาะ
เออปลาแบบประหลาด
นึกว่าปลาจระเข้บ่ถึง นึกว่าปลาหนามบ่ หน้าคือบ่ฮู้แต่ตอนที่หน้าถ่ายคลิปก็ว่าผมแต่ตอนนั้นแหม แต่ตอนอยู่พุ่นแหม
เอาปลด
มันเป็นปลาแปลกประหลาดเลย โอ้ย
แม่นอันนี้บ่ถึงอันนี้บ่
ปลดเลย
คือข้างนี้
อันนี้มีภาษาอังกฤษเหรอมีเลข
มีภาษาอังกฤษทั้งสองอันเลย
อันตัวกลางอะ
นี่
เขาเฮ็ดบ่ได้ดอกระบบมันล่มเห็นเขาเฮ็ดจมหลายอยู่
มันเฮ็ดอยู่นะ
ปลาเป็น
A
ปลาติคนนี้เบิ่งปลาตินี่
ปลา
ไม่
หนังน้อยบึ้งปลาหนึ่ง
พอได้บ่
โอ้ยจะต้องกด บักน้อยกินบักน้อย
เออ บักหน่อย <laughs> น้ำอ้อยมาเฝ้าปลาดิ เอาไว้เบิ่ง
5 6
เอาไว้เบิ่งยามมันใหญ่ ปลาขาว
บ่ได้กินน้ำหมูเขาดอกเฮา
ได้น้อย ปิ้งหนึ่งพอดี
เขามีของ